ทายาทนอกสายเลือดเสียงเหมือนต้นฉบับจนเมียเชิญมาอยู่ด้วย วันนี้ขอเอาใจแฟนรายการ เอฟ ซี ที่แนะนำเข้ามาว่าอยากให้เล่าถึงนักร้องที่โด่งดังในอดีตท่านหนึ่งผู้ติดอันดับต้นๆเรื่องเสียงคล้ายครูสุรพลสมบัติเจริญผู้ล่วงลับเขาคือนักร้องนามว่าพรไพรสณฑ์เงาเสียงครูสุรพลอีกคนหนึ่งนั่นเองทีมงานเราพยายามรวบรวมประวัติบทสัมภาษณ์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของนักร้องครูเพลงนักดนตรีผู้เรียบเรียงเสียงประสานเพลงลูกทุ่งที่โด่งดังในอดีตเท่าที่สืบค้นได้ตามข้อมูลออนไลน์บ้างตามนิตยสารเก่าๆซึ่งหาได้ยากบ้างเจอข้อมูลของท่านไหนที่พร้อมก่อนก็จะจัดให้ก่อนนะครับสำหรับข้อมูลของพรไพรสณฑ์เราเจอจากคอลัมน์เดียวครั้นจะรอข้อมูลจากแหล่งอื่นที่สมบูรณ์ก็คงอีกนานเลยขอนำเสนอเท่าที่เจอก่อนนะครับหากเจอข้อมูลเพิ่มเติมก็จะนำมาอัปเดตในลำดับต่อไปในประวัติศาสตร์เพลงลูกทุ่งไทยมีผู้บันทึกไว้ว่าในช่วงเวลาระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด วงการเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงได้กำเนิดนักร้องเป็นจำนวนมากวงดนตรีเพลงลูกทุ่งได้เข้าสู่ระบบทุนมากขึ้นมีการแสดงเพลงลูกทุ่งมีการประกวดประชันการเต้นและเครื่องแต่งกายของหางเครื่องประกอบด้วยนักแต่งเพลงแนวลูกทุ่งในช่วงเวลานี้ก็เช่นชลธีธารทองฉลองผู้สว่างคำพีแสงทองวิเชียรคำเจริญชัยพรเมืองสุพรรณสุชาติเทียนทองชวนชัยชิมพะวงศ์ดอยอินทนนท์ดาวบ้านดอนเป็นต้นสำหรับนักร้องชายที่อยู่ในความนิยมก็เช่นสายันสัญญาเกรียงไกรกรุงสยามสุรชัยสมบัติเจริญยอดรักสลักใจสอนชัยเมฆวิเชียรสอนเพชรสอนสุพรรณพรไพรสณฑ์เป็นต้นก็หมายความว่าชื่อของพรไพรสณฑ์ติดอันดับอยู่ในประวัติศาสตร์เพลงลูกทุ่งด้วยนะครับนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับที่ สองร้อยสามสิบหก ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้บันทึกเรื่องราวของพรไพรสณฑ์เงาเสียงครูสุรพลสมบัติเจริญไว้โดยมีใจความดังต่อไปนี้พรไพรสณฑ์ศรัทธาในเสียงเพลงของราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญตั้งแต่เมื่อครั้งเขาอยู่ในวัยเด็กเรียกว่าชอบแนวเพลงของครูสุรพลอย่างฝังจิตฝังใจแม้ว่าตัวเขาเองจะไม่เคยรู้จักมักจีครูสุรพลเลยก็ตามแต่หัวใจของเขารักและศรัทธาผลงานของท่านมาโดยตลอดบางครั้งเมื่อมีวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญไปแสดงเขามักจะเกาะเวทีไปดูบทบาทและลีลาท่าทางอย่างตั้งอกตั้งใจนี่เองเวลาต่อมาทำให้เขากลายเป็นทายาทนอกสายเลือดในแนวการร้องเพลงและลีลาพร้อมทั้งมีเสียงร้องที่คล้ายคลึงอย่างชนิดที่ว่าคนฟังบางคนจำผิดจำถูกเลยทีเดียว
สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวาน และขมขื่น
สำหรับการก้าวเข้ามาเป็นนักร้องนั้น พรไพรสณฑ์เล่าว่าตัวของเขาเองเกิดที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งกำเนิดนักร้องลูกทุ่งมากที่สุดในประเทศไทยในยุคก่อนและล้วนแต่มีชื่อเสียงกันทั้งนั้นเช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณ ก้านแก้วสุพรรณ และใครต่อใครอีกมากมาย พรไพรสณฑ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ก้าวเข้ามามีบทบาทในด้านเสียงเพลงที่มีชื่อเสียงรู้จักกันทั่วประเทศ ชีวิตของเขาเริ่มการเป็นนักร้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หากนับจากจุดนี้จนถึงวันให้สัมภาษณ์คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็นับว่าณจุดนั้นเขาเข้าวงการมาแล้ว สิบห้าถึงสิบหก ปี ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร ชีวิตการเป็นนักร้องของเขามีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกระแสน้ำคือดีบ้างไม่ดีบ้างคละเคล้ากันไปบางคนอาจมองว่าเขายังไม่สำเร็จอย่างเต็มที่เพราะเพลงที่เขาร้องส่วนมากจะเป็นเพลงที่ครูสุรพลร้องแล้วทั้งนั้นอย่างเพลง สิบหก ปีแห่งความหลังซึ่งเป็นเพลงที่ครูสุรพลร้องเองแต่งเองเมื่อครั้งที่เกิดความหมางเมินกันกับศรีนวลผู้เป็นภรรยาเพลงนี้พรไพรสณฑ์นำมาร้องใหม่พร้อมกับเพลงลูกแก้วเมียขวัญปรากฏว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
สิบหกปีเหมือนสิบหกวันรักเอ๋ยช่างสั้น ไม่ยั่งยืนมีหวานมีชื่นมีคืนมีคม ไปดีเถิดนะพี่ขออวยพรให้เจ้าไปดี ลืมสิบหกปีเสียเถิดนะน้อง
สำหรับเรื่องของความสำเร็จนี้เป็นเรื่องของมุมมองนะครับในมุมอื่นหลายคนมองว่าพรไพรสณฑ์คือนักร้องที่ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวเพราะแฟนเพลงรู้จักทั่วประเทศพรไพรสณฑ์กล่าวว่าหากจะถือเป็นความสำเร็จเขาก็ขอยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับสกุลสมบัติเจริญทั้งหมดซึ่งตัวเขาเองถือว่าครูสุรพลเป็นอาจารย์ของเขาทั้งๆที่ไม่เคยคุยกันเลยก็ว่าได้ตั้งแต่สมัยครูสุรพลยังมีชีวิตอยู่จนท่านถึงแก่ชีวิตผู้สัมภาษณ์ถามเขาว่าแล้วมาผูกพันกับสกุลนี้ได้อย่างไรล่ะครับพรไพรสณฑ์ตอบว่าคือตอนนั้นผมตั้งวงดนตรีแล้วชื่อวงดนตรีพรไพรสณฑ์ครั้นต่อมาครูสุรพลเสียชีวิตลงด้วยมือปืนโหดศรีนวลสมบัติเจริญผู้เป็นภรรยาได้ดำเนินการแทนศรีนวลเห็นว่าผมมีน้ำเสียงและลีลาเหมือนครูสุรพลจึงขอร้องให้มาอยู่กับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญจากการขอร้องครั้งนี้บวกกับความศรัทธาที่ตัวเองมีต่อราชาเพลงลูกทุ่งเขาจึงสลายวงดนตรีของตัวเองและมาอยู่กับวงดนตรีศรีนวลสมบัติเจริญด้วยความเต็มใจพรไพรสณฑ์กล่าวต่อไปอีกว่าผมกลายเป็นเงาเสียงของครูสุรพลไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน ทางวงจะเอารูปของอาจารย์สุรพลสมบัติเจริญออกไปหน้าเวทีแล้วปิดไฟและเวลาที่ผมพูดออกไปตามไมค์พี่นวลเองก็เคยบอกว่ามันไม่ผิดอะไรกับเสียงของพี่สุรพลเลยทำให้คิดถึงความหลังครั้งที่เขายังมีชีวิตอยู่และผมก็มักจะร้องคู่กับพี่นวลเป็นประจำหมายถึงร้องหน้าเวทีการแสดงนะครับผมอยู่กับวงดนตรีของพี่ศรีนวลจนกระทั่งเลิกวงต่อมาผมเห็นว่าชีวิตการเป็นนักร้องนี่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้มันก็มีขึ้นมีลงผมสะสมเงินได้มาก้อนหนึ่งจึงเปิดร้านขายเครื่องไฟฟ้าชื่อ พี พี เอส การไฟฟ้าอยู่ที่ซอยอ่อนนุชเพื่อเป็นฐานไว้ก่อนโดยให้หลานเป็นผู้ดูแลแทนนี่ก็เข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วตัวผมเองไม่ค่อยได้อยู่หน้าร้านหรอกนะครับส่วนมากผมจะออกไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเพลงตั้งแต่เช้าเย็นถึงจะได้กลับผู้สัมภาษณ์ถามว่าตอนนี้มีเพลงใหม่อะไรบ้างครับปีนั้นคือปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พรไพรสณฑ์ได้ตอบว่าพูดก็พูดนะเพลงชุดใหม่ของผมส่วนมากก็เป็นเพลงอมตะนั่นแหละแต่เราได้ทำรูปแบบใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนในประเทศไทยซึ่งเราเรียกว่า Mono and Mono เป็นระบบแรกของประเทศไทยคือมีทั้งดนตรีไทยกับสากลจะอยู่คนละลำโพงถ้าเราหมุนซ้ายสุดจะเป็นเพลงไทยล้วนถ้าหมุนไปขวาสุดจะเป็นเพลงสากลล้วนคนฟังได้เปรียบแต่การลงทุนนั้นสูงมากการ mix เสียงต้อง mix ทีละข้างแต่คิดว่ามันคงขายคุ้มค่า
ท่านที่เคารพก่อนอื่นกระผมขอแนะนำระบบแยกเสียงพิเศษในเทปชุดนี้ให้ท่านได้รับทราบพอสังเขปดังนี้ มิติใหม่ของเทปเพลงชุดนี้อัดด้วยระบบแยกเสียงพิเศษท่านต้องใช้กับเครื่องเสียงสเตอริโอสมบูรณ์แบบหมายถึงหัวเทปและลำโพงทั้งสองข้างดังปกติเรียบร้อยดี ท่านจะได้ฟังเสียงร้องและเสียงดนตรีแยกกันคนละข้างอย่างไพเราะชัดเจนน่าฟังแปลกหูกว่าสเตอริโอทั่วไปและท่านยังสามารถปรับปุ่มเสียง balance ซ้ายขวาของเครื่องเสียงให้ดังไปทางด้านซ้ายสุดหรือขวาสุดของลำโพงท่านจะได้ยินเสียงนักร้องและเสียงดนตรีเพียงอย่างเดียวเพื่อใช้ประกอบกับเสียงร้องของตัวท่านเองเทปเพลงแคสเซ็ตระบบแยกเสียงพิเศษชุดนี้จะไม่แยกเสียงกับเครื่องเทปโมโนธรรมดาหมายถึงลำโพงเดียวฉะนั้นจะแยกเสียงพิเศษกับเครื่องเทปสเตอริโอสองลำโพงสมบูรณ์แบบเท่านั้นขอได้รับความขอบคุณจากพรไพรสณฑ์และพจมานพิมพ์จันทร์
คนสัมภาษณ์ถามต่อไปว่ามีคนสงสัยอยู่ว่านักร้องที่ชื่อพจมานพิมพ์จันทร์ที่มักร้องคู่พรไพรสณฑ์เป็นประจำนั้นเป็นอะไรกันหรือเพราะคนส่วนมากจะเข้าใจว่าเป็นแฟนกันพรไพรสณฑ์ตอบว่าคนไม่รู้ก็ต้องคิดไปอย่างนั้นผมเองไม่ว่าอะไรอยู่แล้วพจมานเองก็เป็นนักร้องที่ผมปั้นขึ้นมาเองเดี๋ยวนี้เธอได้แยกตัวไปทำที่อื่นเราไม่มีอะไรกันคนดูเองมีสิทธิ์ที่จะคิดกันได้สำหรับผลงานเพลงของพรไพรสณฑ์ที่ยังพอหาฟังได้ใน YouTube ก็มีหลายชุดหลายเพลงพอสมควรนะครับเช่นเพลงพี่มันแก่แล้วคำร้องทำนองโดยครูสุรพลสมบัติเจริญดนตรีโดยครูสมัครวงศาโรจน์
ถึงเจ้าจะด่าพี่ไม่ถือสาโทษถึงเจ้าจะโหดพี่ไม่โกร
ดหรอกหนอเอาสิยอดหญิงด่าพี่เสียให้พอคำเดียวพี่ไม่ขอเถียงเจ้าเลย
เพลงชุดลูกแก้วเมียขวัญ เพลงป่าซาง เพลงคนดีของแม่ เพลงสาวสวนแตงเป็นต้น ปัจจุบันนี้พรไพรสณฑ์ไม่ได้ออกผลงานเพลงมาระยะใหญ่แล้ว แม้จะถือได้ว่าท่านเป็นนักร้องรุ่นใหญ่วัยค่อนข้างสูง แต่ท่านยังดูแข็งแรงดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีเยี่ยม ลองดูภาพต่อไปนี้จาก เฟซบุ๊ก ท่านนะครับ สำหรับแฟนเพลงที่คิดถึงพรไพรสณฑ์ก็แวะไปเยี่ยมได้ทาง เฟซบุ๊ก พรไพรสณฑ์นะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับที่ สองร้อยสามสิบหก ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอบคุณภาพประกอบจาก เฟซบุ๊ก พรไพรสณฑ์ขอบคุณเพลงประกอบของพรไพรสณฑ์ที่มีผู้ลงไว้ใน YouTube ซึ่งผู้สนใจอยากฟังเพลงจนจบก็ตามไปฟังได้เลยนะครับโดยค้นชื่อพรไพรสณฑ์ขอบคุณมากครับ